เฮ้ยนี่คือแบบมาแบบเกาหลีเลยเนี่ยโอ้โหเกาหลีโยโยโย สวัสดีทุกท่านนะคะนี่คือครูบาวดี้นั่นเอง <laughs> ก็ในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วแล้วก็มาอยู่ใน map Royal High นะคะหลังจากครั้งที่แล้วนะเราได้ทำการเปลี่ยนแปลงเจ้าหมูพิกกี้นะให้กลายเป็นเจ้าหญิงแสนสวยในวันนี้นี่เลยนะคะเราจะมาแปลงครูบาวดี้ให้กลายเป็นเจ้าชายสุดหล่อนั่นเองนะคะในวันนี้เราไม่ได้มาแต่งเป็นเจ้าหญิงนะเราจะมาแต่งเป็นเจ้าชายนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรานะเริ่มมาทำการแต่งตัวครูบาวดี้ให้เป็นเจ้าชายสุดหล่อที่สุดในเมืองนางฟ้าแล้วก็ในเมืองเจ้าหญิงแห่งนี้แล้วกันนะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการแต่งตัวให้กับครูบาวดี้กันเลยดีกว่านะณตอนนี้จะเห็นว่าครูบาวดี้ของเราเนี่ยหัวโล้นมากเลยนะดูสิคะแล้วก็รูปร่างเนี่ยยังเป็นรูปร่างแบบผู้หญิงอยู่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแปลงครูบาวดี้ให้แบบว่าหล่อกันไปเลยนะโอเคไม่รอช้าอันดับแรกนะคะพี่นิวเนี่ยขอเปลี่ยนชุดให้กับครูบาวดี้ก่อนแล้วกันจะสังเกตว่าชุดครูบาวดี้เนี่ยเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็กางเกงสีน้ำเงินเรานะก็ยังคงเดิมชุดของครูบาวดี้ไว้อยู่นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปที่ของผู้ชายแล้วกันนะคะมันจะมีเซตของผู้หญิงกับของผู้ชายเซตของผู้ชายนะคะแล้วก็คลิกตรงแถบสีฟ้าตรงนี้นะคะมันก็จะมีชุดผู้ชายออกมาเพียบเลยเราก็เลือกชุดออกเป็นสีเขียวนะคะมันก็จะมีแต่ชุดสีเขียวออกมาเพียบอ่ะแล้วก็มาเลือกกันว่าจะให้ครูบาวดี้เนี่ยแต่งตัวแบบไหนนะคะแต่ว่าพี่นิวเนี่ยเน้นเป็นธีมสีเขียวนั่นเองโอ้นี่อะไรเนี่ย what that เดี๋ยวนะทุกคน <laughs> เดี๋ยว คือแบบว่าเขียวทั้งตัวเลยนะคะอันนี้มันก็จะดูตลกไปนะทุกคนรู้สึกว่าสีเขียวจะมีแค่นี้นะคะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ณตอนนี้นะคะพี่นิวก็ยังหาชุดให้กับเจ้าชายบาวดี้ไม่ได้เลยนะคะยากมากเลยแต่ก็ยังคงเน้นธีมสีเขียวอยู่นะคะเอาล่ะทุกคนเสื้อนะที่เป็นเสื้อนะพี่นิวขอเอาเป็นเสื้อแบบนี้ละกันนะคะเป็นเสื้อกั๊กสีเขียวแล้วก็มีเสื้อตัวข้างในเป็นสีขาวนะทุกคนต่อมามาดูกางเกงกันนะคะกางเกงอยากได้สีน้ำเงินเอ่อเราก็ต้องมาหากางเกงที่เหมาะกับครูบาวดี้นะคะกางเกงมีให้เราเลือกน้อยสุดๆเลยนะคะอย่าบอกนะว่าเราต้องสีน้ำเงินนี้อะลองเอาสีน้ำเงินนี้ดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนรูปร่างถ้าเกิดเราเปลี่ยนรูปร่างเนี่ยอาจจะดูดีขึ้นก็ได้โอเคมาดูกันก่อนนะคะ นี่คือชุดของเจ้าชายบาวดี้นะคะตอนนี้อาจจะยังเห็นว่ามันดูแบบว่าแปลกๆนะแต่เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรูปร่างกันดีกว่านะคะโดยการไปที่ Dress Up เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไปที่เอ่อ Body นะคะทุกคน Body ตรงนี้นี่ค่ะแล้วก็มาเลือก Body Type นะคะเป็นลักษณะรูปร่างเพราะว่าตอนนี้นะคะรูปร่างพี่นิวเนี่ยเอ่อมันยังเป็นแบบว่าผู้หญิงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกรูปร่างผู้ชายนั่นเองดูแบบว่าบึกบึนนะคะสูงใหญ่บึกบึนอันนี้ก็เป็นรูปร่างผู้ชายโอ้อันนี้สูงนะคะสูงยาวเข่าดี <laughs> ทำไมมันสูงจังอะมันดูสูงแปลกๆนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นแบบว่ามีกล้ามนะคะ มันมีให้เราแบบว่าเลือกเยอะมากอ่ะหมดแล้วนะรูปร่างผู้ชาย มันอาจจะดูบึกบึนไปหน่อยนะคะ แต่ว่ามันดูดีสุดแล้วนะทุกคน โอเค งั้นเราต้องมาทำการใส่ทรงผมเข้าไปนะคะ โดยการไปที่ Dress Up เหมือนเดิม แล้วเราก็ไปที่เอ่อ Hair Style นะคะ เรานะคะต้องเลือกผมที่เป็นผมผู้ชาย โดยการไปกดตรงคำว่า boy นะตรงนี้นะ นี่ค่ะ ทรงผมผู้ชายก็จะขึ้นมาเพียบเลย โอ้ my god นี่เราไม่ได้เข้ามาในหมวดหมู่ทรงผมผู้ชายนานมากนะคะ ครั้งนี้แหละค่ะครูบาวดี้ของเราจะมีทรงผมแล้วนะคะ เอาแหละเรามาเลือกทรงผมกันเลยดีกว่านะทุกคน เอาทรงใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันนะคะ โอ้โหหล่อเฟี้ยวเลย เดี๋ยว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 โอ้โหทรงผมใหม่ๆดูดีเพียบเลยนะทุกคนนะโอ้ทรงนี้ก็ดูดีไถข้างไถข้าง โอ้นี่ก็ดูดี <laughs> เฮ้ยดูดีนะทุกคน เฮ้ยนี่คือแบบมาแบบเกาหลีเลยเนี่ยฮะโอ้โห เกาหลีโยโยโยแต่พี่นิวว่าทรงที่มาใหม่ล่าสุดนะคะมันดูดีมากอะลองมากดดูก่อนนะ ลองดูรอบๆก่อนนะคะ บอกเลยว่าเฟี้ยวมากนะทรงผมทรงนี้ดูดีอยู่นะคะทุกคนนะคะ ด้านข้างก็ดูดี ด้านหลังก็ดูดี เออ พี่นิวว่าเราควรเอาทรงนี้กันดีกว่านะ ต่อไปนะต้องมาเลือกสีผมอ่ะครูบาวดี้มีผมอยู่สามเส้นใช่ไหมสามเส้นนั้นเป็นสีอะไร เป็นสีน้ำตาลกับสีดำปะไม่สีน้ำตาลก็สีดำนะ เพราะฉะนั้นพี่นิวว่าเรามาเลือกโทนสีน้ำตาลดีกว่านะคะ ก็ลองมาเลือกกันดูนะคะ จะบอกว่าโทนสีเยอะมาก เฮ้ยสีนี้ก็สวย เป็นสีน้ำตาลแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะสีน้ำตาลเข้มนะคะ อ่ะโอเค ทุกคนพี่นิวว่าพี่นิวเอาสีน้ำตาลนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นแบบนี้นะทุกคนนะ ลองมากดดูกันนะปึ๊บโอเค เรียบร้อยนะคะ นี่เลยดูที่สว่างสว่างเป็นสีน้ำตาลแบบว่าน้ำตาลเข้มแบบนี้นะทุกคน นี่ดูดีดูดีดูดี หลังจากที่เราได้เสื้อผ้า รูปร่าง ทรงผม แล้วก็สีผมมานะคะ ต่อไปเลยก็คือหน้าตานั่นเอง ต้องไปดูหน้าตาทุกคนจะบอกว่าหน้าตาเป็นอะไรที่เลือกยากมากเลยนะคะ หน้าตาผู้ชายเนี่ยเอาไงดี มันมีให้เลือกเพศไหมเอานี่ไง boy face นะคะหน้าตาครูบาวดี้เอ่อจะเป็นแบบว่าไม่แสดงอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน ตอนนี้พี่นิวก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไม่เจอหน้าตาที่ถูกใจ แต่พี่นิวว่าหน้าตานี้มันดูคาวาอี้ไปหน่อยนะ หรือว่าดูน่ารักไปหน่อยปะเนี่ย <laughs> ทำไมหน้าตามันดูน่ารักขนาดนี้ What that อ๋อ เก็บเพชรเก็บเพชรนะทุกคน นี่ค่ะ มี bubble ให้เราเก็บเพชร ได้มาแปดสิบสามเพชรนะ เออ ดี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 บอกแล้วว่าหน้าตาครูบาวดี้เนี่ยเป็นอะไรที่เลือกยากมาก อ่ะ เอาหน้านี้ละกันนะ โอ้ยไม่รู้จะเอาหน้าไหนแล้ว มาดูกันนะทุกคน ก็จะเป็นหน้าแบบว่าหล่อๆนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราเอ่อได้หน้าตามานะคะ เหลืออะไรอีกทุกคน ลองมาดูกันนะคะว่ามันยังแบบว่าใส่อะไรเข้าไปได้อีก อ๋อรู้แล้ว ปีกไง เราสามารถใส่ปีกเข้าไปได้อีกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู Go Shopping แป๊บหนึ่งเผื่อว่ามันมีปีกสวยๆมาใหม่นะทุกคน จะเห็นว่าปีกวันฮาโลวีนนี่ราคาไม่แพงเลยนะคะตอนนี้นะคะพี่นิวมีอยู่ หนึ่งพัน เพชรนะคะก็เอาไหนดีทุกคนอืมเป็นปีกไหนดีครูบาวดี้ของเราโหดเหมือนผีนะคะโหดเหมือนผีขนาดนี้เดี๋ยวนะ นี่เลยเอานี่ไหมปีกผีหรือเปล่ายังไงไม่รู้เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ค่ะราคา หนึ่งพัน พอดีเลยนะคะเป็นปีก ghostly นะเป็นปีกผีนั่นเองควรซื้อดีไหมอ่ะลองดูแล้วกันนะมันเป็นราคาที่เรารับได้แล้วก็ซื้อได้นะคะจัดไปซื้อมาแล้วนะคะเป็นปีกผีเดี๋ยวเราลองมาใส่ให้กับครูบาวดี้กันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงอ่ะโอเคมาดูกันเลยนะคะปีกผีเนี่ยทุกคน ghostly เย้โอ้โห เดี๋ยวนะพอครูบาวดี้ของเราใส่ปุ๊บ มีความสว่างในตัวเลยเนี่ยฮะ เป็นปีกที่แบบว่ามีความสว่างในตัวนะทุกคนดูดิครูบาวดี้ของเราดูขาวไปเลย <laughs> นี่มันปีกหรือไฟฉายเนี่ย <laughs> เดินไปทางไหนดูสิคะก็มีแต่แสงสว่างขนาดเดินเข้าป่าเนี่ยยังสว่างเลยเป็นป่ามืดๆนะคะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะทำการ teleport ไปที่โซนอื่นกันดีกว่านะคะอย่าง Sunset Island นะคะเป็นการประกวดนั่นเองแต่ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงประกวดนะเพราะฉะนั้นเราคงยังไม่เอาผู้ชายไปประกวดนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่นี่เลยดีกว่านะคะดีวิเนียพาร์คนะคะไปเลยเป็นสวนสาธารณะที่สวยมากๆเอาล่ะตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ในดีวิเนียพาร์คนะคะแต่ประเด็นคือเออเดี๋ยวนะพอเราลงจอดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเกิดอาการบั๊กขึ้นนะคะเราไม่สามารถยืนได้ บินได้อย่างเดียวเอาทำไมเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวนะทุกคนลงจอดก่อนลงจอดบึ๊บอ้าวเห็นไหม เป็นอะไรเนี่ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นโอ้ my god เดี๋ยวทำไมบินได้อย่างเดียวดูสิคะตอนนี้นะคะเอ่อเจ้าชายบาวดี้เนี่ยสามารถลงจอดได้แล้วนะคะแล้วก็มาถึงการแข่งขันยิงธนูเลยนะทุกคนเนี่ยยิงเข้าไป ยิงให้ตรงเป้านะโอ้โหอันนี้เรายิงแม่นมากเลยตรงกลางพอดีเลยสุดยอดแต่ประเด็นคือพอเข้ามาในดิวเนียปาร์คเนี่ยเจ้าชายบาวดี้ของเราหัวกลมมากเลยนะคะเมื่อกี้ยังหัวไม่กลมขนาดนี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ่ะตอนนี้นะเราพาเอ่อเจ้าชายบาวดี้นะคะเข้ามาในเมืองนางฟ้าซึ่งเป็นเมืองหลวงนั่นเองนะเปรียบเสมือนกรุงเทพนั่นแหละค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาหมุนวงล้อกันนะคะว่าเราจะโชคดีได้อะไรอ่ะมาดูกันเลยหมุนยังไงล่ะเนี่ยไม่เคยหมุนมาก่อนมันให้เราเลือกกล่องเหรอทุกคนเออนี่ละกันนะคะหมุนเลยเย้ได้อะไรขอดีๆนะขออะไรก็ได้ที่มันดีดีหรือไม่ดีหรือไม่วัดวัดอ้ายตื่นเต้นชะมัดเลยได้อะไรเฮ้ย ได้อะไรอ่ะดาบนะคะ ว้าเราได้เป็นดาบมาทุกคนเอามาแทนไม้บรรทัดก็ได้นะทุกคนนะได้เป็นดาบอ้าวเดี๋ยวนะ What that ได้ hook hand มาเหรอเป็นมือโจรสลัดนั่นเองนะทุกคนอ่ะมาดูกันนะคะ อ้าวตอนนี้ครูบาดี้ของเราก็กลายเป็นว่ามีมือโจรสลัดแล้วนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาแต่งตัวนะคะ จากครูบาวดี้กลายเป็นเจ้าชายบาวดี้นั่นเองนะคะ ก็รู้สึกว่าโอ้โห กลายเป็นเจ้าชายบาวดี้สุด cute เลยนะคะ ดูดิหัวยังกลมอยู่เลยนะคะ แต่ยังคงความเป็นเจ้าชายอยู่ <laughs> เอาล่ะวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน ในครั้งหน้านะคะ อยากให้นำใครเนี่ยมาแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายหรือว่านางฟ้า ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะส่วนนี้นะคะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับเจ้าชายบาวดี้ก่อนแล้วกันนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บจู ตอนนี้พี่นิวลองเปลี่ยนเป็นแบบว่ารูปร่างสูงผอมดูนะคะ ก็ดูดีอีกแบบนึงนะคะเนี่ยรูปร่างแบบว่าสูงผอมทีเดียว กลายเป็นเจ้าชายสุดหล่อ โห อะไรกันเนี่ย ดูเป็นเจ้าชายที่เท่มากเลยหวัดดี ฉันคือเจ้าชายบาวดี้ อ่ะหวัดดี ฉันคือเจ้าชายอีกา ดูเท่มากเลยอ่ะ โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย ตายแล้ว ผู้หญิงก็สุด cute โอ้ยน่ารักจริง ๆ เลย ฉันไม่อยากกลับไปโรงเรียนครูบาวดี้อีกแล้ว ฉันขออยู่ที่นี่ต่อแล้วกันนะ แม่ มีแต่คน cute ๆน่ารักน่ารัก บ้า นี่อะไรเนี่ย ขาวชะมัดเลย